สวัสดีครับ ที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับ ผมอภิชัยดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมก็มาหา collector คนที่ 3 ของ Speed Master นะครับ ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่ก็คุณวสันต์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เพื่อนในวงการจะรู้จักกันในนามเสี่ยอ๋อง คุณวสันต์นี่เล่น Speed Master เยอะเหมือนกันนะฮะ มีกี่เรือนอะ
ประมาณ 30 กว่าๆครับพี่
30 กว่าๆจริงๆผมเรียกว่าคุณวสันต์นี่ผม เพราะผมไม่เคยเรียกเขาอย่างนี้เลย <laughs> เรียกอ๋องตลอดนะครับ
จริง ได้ครับพี่
อ๋องนี่เขาจะเป็นเหมือนน้องชายผมเลยนะครับ เราเล่นช่วงที่เราเล่นโอเมก้าด้วยกันเนี่ย จะมีความสุขมากกึ่งๆจะเป็นคู่แข่งหนึ่ง เพราะอะไรที่เขามีผมต้องมี อะไรที่ผมมีเขาก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ถึงขนาดนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยพูดถึงคอลเลกชันของ Speedmaster เนี่ยแกก็จะคล้ายคลึงกับของผมมากนะครับ แต่ต้องย้ำว่าคุณวสันต์เนื่องจากว่าเขาเป็น collector รุ่นใหม่ เขาจะเก็บของใหม่มากกว่านะฮะตัวเก่าๆก็มีบ้างเนาะ
มีบ้างครับพี่แต่
ตัวไหนบ้างเอ่ย
อย่างมี 321 321 Gen 4 ใช่
321 Gen 4 เนาะ
ก็จะมีแล้วก็มี 861
861 863มีไหม
863
นั่นนะก็ครบเครื่องอยู่นะครับ แต่ก็เขาก็คือจะมีพวกนี้ แล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นพวก Speed Limited เนาะ
ใช่ครับ
อย่างตัวล่าสุดเนี่ย แกก็ยังได้มานะครับทัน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  ใครอิจฉาอยู่ก็ คุณวสันต์ก็มีเรือนหนึ่งนะครับ มา ตอดกับแกได้ แต่แกจะให้หรือเปล่านี่ เรื่องนะฮะ ผมว่าถ้าใช้ศัพท์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย ขายทุกเรือนแล้วสู้ราคา
ถ้าราคา
ขายไหม
ก็ถ้าสู้ราคาก็น่าจะขายนะ ทีนี้
บอกเขาสัก1.2 ล้านสิก็ขายแน่ๆ
ผมว่าผมเริ่มเหมือนพี่เล็กแล้วล่ะ
ก็ คุณวสันต์เขาอยู่วงการสะสมนาฬิกาโอเมก้ามาค่อนข้างยาวนานนะครับจนกระทั่งมีครอบครัว แต่การมีครอบครัวของแกนี่แปลกนะฮะแก สะสมโอเมก้าเนี่ยสะสมไปสะสมมา แกเอา boutique manager กลับบ้านเฉยเลยนะฮะ อันนี้เป็นสุดที่ผมสู้เขาไม่ได้นะฮะแล้วไม่เคยคิดจะสู้ด้วยนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าแกเป็นนักสะสมโอเมก้าที่ Amazing ที่สุด
Amazing ที่สุด
Amazing Thailand นะฮะได้ทั้งนาฬิกาได้ boutique manager กลับบ้านด้วยนะครับ
อันนี้ผมว่าจังหวะมากกว่านี่มันความบังเอิญ
หน้าแดงเลย
มันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า
โอ้คุณวสันต์หน้าแดงเลยครับแม่แปลว่าเฮ้ยจี้ถูกจุด แล้ว Speedmaster นี่ชอบเรือนไหนมากที่สุดครับ
ถ้าให้ผม ในความรู้สึกที่ใส่บ่อยๆ
ครับ
ชอบแล้วก็ใส่บ่อยๆก็น่าจะเป็น ตัวเซรามิก
เซรามิก
เป็น Grey Side of the Moon
โอ้ตัวเดียวกันเลย
ซะมากกว่า ใช่
ผมบอกแล้วเขาเป็นคู่แข่งกับผมนะแม้กระทั่งตัวที่ชอบที่สุดก็ยังเหมือนกัน Grey Side of the Moon ถ้าถามความเห็นผมนะเดี๋ยวผมค่อยไปถามเขาความรู้สึกของผมก็คือ1คือมันเป็นเซรามิกมันไม่เป็นรอย2คือ Grey Side of the Moon เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ มันใส่แล้วมันหล่อมากนะครับใส่แล้วขึ้นข้อแล้วมันจะรู้สึกว่ามันสวยงามเหมือนกับ Dark Side อะ Dark Side กับ Grey Side ผมจะชอบพอๆกันไม่ทราบว่าเหมือนกันไหม
คล้ายๆพี่เล็กครับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือตรงเม็ดมะยมเนี่ย
อืม
โอเมก้าไม่เคยทำให้เรืองแสงได้มาก่อน
อืม
แต่ว่า Grey Side เนี่ยเม็ดตรงเม็ดมะยมเนี่ยจะเรืองแสงได้
แต่หลังๆมาเรื่องแสงเยอะแล้วนะ
จะมี ก็เรืองแสงทุกเรือนละแล้วก็ tachymeter
ใช่ใช่ใช่
อีกอันหนึ่งที่เรืองแสงได้คือ tachymeter
ใช่ใช่ใช่ ก็แล้ว ไม่ได้มาเล่นโอเมก้าอยู่พักหนึ่งเห็นว่าช่วงนี้เริ่ม
ใช่ครับ กลับมาใหม่
กลับสู่ยุทธจักร
ใช่ครับเพราะรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งผมหยุดไปเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเริ่มมีครอบครัว
ครับ
เรื่องหนึ่งก็อาจจะยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอตอนนี้มันเริ่มลงตัวลูกเริ่มโตขึ้น ก็เริ่มแบบโอเคมีเวลากลับมาสนใจนาฬิกาเหมือนเดิม
อืม ครับ เมื่อกี้ผมมาถึงที่บ้านคุณอ๋องปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมถามว่าจะขายไหมเดี๋ยวผมซื้อต่อเขาบอกไม่ขายเก็บไว้ทำอะไรเก็บไว้ให้ลูก ไอ้นี่เราถึงขั้นต้องคุยถึงว่าต้องให้รุ่นลูกแล้วเหรอ
ใช่ ใช่พี่
เฮ้ยคุณอายุนิดเดียวเองนะ
นั่นแหละ
<laughs> ก็ ในคอลเลกชันของทางคุณอ๋องเนี่ยแกก็จะคอลเลกชันก็จะคล้ายๆกับที่ collector ท่านก่อนๆที่ผมได้สัมภาษณ์ไปนะครับ ก็ตัว limited ใหม่ๆก็จะมีกันพอสมควรแล้วก็ ตัว limited เก่าๆนะครับอย่าง มันมีหลายๆเรือนเนี่ยที่เราจะมีประวัติร่วมกันนะครับโดยเฉพาะเรือนนี้เป็นต้นนะครับ จำเรือนนี้ได้ไหมครับ
จำได้พี่
ว่ามันมีประวัติยังไง
ก็มีอยู่ไม่กี่คนน่ะที่ซื้ออะจริงๆอ่ะเอาเข้าจริงๆอ่ะเอาตรงๆอ่ะ
คือสมัยนั้นเนี่ยOmega Speedmaster ราคาเขายังไม่ค่อยแรงนะครับเขาก็อยู่ที่ประมาณแสนนิดๆเนาะ
ใช่
ตัวนี้เป็นตัวแรกที่มันทะลุไปเป็น150,000 150,000กว่าป่ะ
ตัวนี้
หรือว่า 170,000
ตัวนี้190,000
ถึงไหม
มั้ง
ที่เราไปต่อราคากันอยู่ตั้งนานเนาะ
ประมาณเนี้ยจำได้ว่าแพงมากในยุคนั้น
แล้ว ผมว่าเพราะเรือนนี้เลยมันคุณเลยได้ Boutique Manager กลับบ้านป่ะ
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นตอนนั้น
เพราะเรือนนี้เนี่ยนะครับผมกับเพื่อนๆในสมัยนั้นก็มีคุณอ๋องแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อพี่หมูนะฮะผมเรียกแกพี่หมูจริงๆอายุแกน้อยกว่าผมแต่หน้าแกแก่
อ่า โอเคตามนั้น
เราสามคนเนี่ยก็ไปซื้อเรือนนี้ด้วยกันนะครับผมจำได้ว่าเรามีในปาร์ตี้ที่เขาเปิดตัวตัวนี้เราก็ไปต่อราคาต่อกันหน้าดำคร่ำเครียดนะข้างในปาร์ตี้กันสนุกสนานข้างนอกนี่ทั้ง
ใช่ คุยเรื่อง
boutique manager ทั้งเรา3คนนี่ก็เถียงกันนะอีลงชงเชงจะได้ส่วนลดไหมเขาบอกอุ้ยเดี๋ยวนี้โอเมก้าตัว
ราคา
limited เขาไม่มีนโยบายให้ส่วนลดเราบอกไม่มีส่วนลดเราไม่ซื้อชงเชงชงเชงชงเชงกันอยู่ตั้งนานนะสรุปเรา3คนก็ซื้อมาทั้งนั้นนี่ก็ไม่ค่อยได้ส่วนลดเนาะ
ใช่ ไม่ได้เลย
ก็ถือว่างานปาร์ตี้นั้นเราเป็นคนเลี้ยง
ถูกต้องพี่จะว่าอย่างนั้นก็ได้จนมันกลายเป็นตำนานหน้าหนึ่งไปละ
ครับ
ฮะ
นั่นมันก็กลายเป็นว่าการสะสมนาฬิกาเนี่ยสำหรับพวกเรานักสะสมเนี่ยเราเหมือนกับว่าเราก็ได้คบเพื่อนได้
มีมิตรภาพแหละ
มิตรภาพแล้วก็มีความทรงจำดีๆในแต่ละเรือน นะครับอย่างผมกับคุณวสันต์นี่ก็อย่างที่บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเราคุยกันแทบทุกวันนะครับแกก็เป็นน้องชายของผมเนี่ยผมอยากได้ตัวไหนแกก็อยากได้ บางทีแกซื้อก่อนบางทีผมซื้อก่อนบางตัวคือต้องรอพอต้องรอเนี่ย คนที่บูติกจะลำบากละเฮ้ยทำไมคุณให้คุณอ๋องก่อนทำไมไม่ให้ผม บางทีคุณอ๋องก็ไปทำไมคุณให้คุณเล็กก่อนทำไมไม่ให้ผม
ใช่
ลำบากนั้น
ใช่
สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องหาวิธีว่าเอายังไงให้มันมาได้คู่หนึ่ง นะครับถึงจะได้
ได้พร้อมกัน
สมัยนั้นก็คือจะนิดนึงนิดนึงนะก็สนุกสนานกัน
ไปรับพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
นั้น ตัวนี้ที่ว่าหายากๆนะครับก็ที่คุณอ๋องก็มีนะฮะมาแซะได้ นะฮะ
แต่เรือนนี้ลูกชายผมชอบ
อ้าวแล้วไป
ลูกชายคนโตผมชอบต้องบอกไว้ก่อน
หนึ่งเอ๊ะเรือนนี้คุณได้มายังไงนะ
อ๋อผมได้มาจากบูติกครับ
โอ้ได้มาจากบูติกเลยเหรอ
ใช่ครับพอดีได้จังหวะคือจังหวะมันโชคดีด้วยส่วนหนึ่งก็คือ ผมรบกวนให้ทางบูติกช่วยหาให้
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนตัวเนี้ยมันเพิ่ง discon ไปไม่นาน
ครับ
ก็เลยยังพอหาได้ในโลกนี้เขาก็เลยส่งเรื่องไปทางสวิสไปทาง
อืม
headquarter
อืม
ให้ช่วยหาให้ซึ่งก็ได้มาในแบบ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเรือนนี้ก็เลยมีบินของบูติกไทยแลนด์
แล้วเคยใส่ไอออนแมน
เคยครับ
เคยด้วยเหรอฮะ
เคยครับพี่
ใส่ไปข้างนอกเนี่ยนะ
ไม่เคยครับเคยแค่ลองครับก็คือครอบเหมือนใน EP ก่อนหน้าของพี่ที่พี่ลองก็คือครอบแค่นั้นแล้วก็เพราะว่าพอคือเรือนเนี้ยพอเวลาใส่กรอบปุ๊บเนี่ย ขนาดของด้านล่างเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น
ใช่ใหญ่
ทำให้เราใส่ด้วยสายเหล็กเนี่ยไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายนาโต้นะต้องเปลี่ยนเป็นสายนาโต้
คับมาก แต่วันนั้นผมใส่สายเหล็กเลยนะ
ใช่ผมเห็นแล้วแล้วผมก็เออพี่ใส่ด้วยอะ แต่ผมลองแล้วมันแน่นเกินไปก็เลยเลิก
คือวันนั้นเนี่ยผมไม่อยากจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยจริงๆที่ผมถ่ายคลิป เอาไอ้ตัว Alaska Project ขึ้นมาใส่เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมประกอบมันเข้าด้วยกัน มือสั่นนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงขอบเกราะของมันเนี่ยครับจะค่อนข้างคมเขาไม่ได้ลบเหลี่ยมมาให้ครับพี่มันจะคมมากคือถ้าพลาดเนี่ยก็คือได้รอยที่ไม่ใช่ขนแมวแน่นอน
<laughs> กลัวเป็นรอย นะครับ
ก็เลยครั้งเดียวฮะแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิม
ของเขานี่สภาพดีจริงๆฮะเพราะของผมนี่ผมยังมีร่องรอยการใส่เพราะเรือนนี้ผมมีใส่ตอนแรกๆที่ซื้อมา ของ คุณวสันต์นี่ดูท่าทางคือเหมือนจะไม่ค่อยได้ใส่
แต่ผมใส่นะครับ ใส่บ้างครับนานๆที
ครับ ก็ ตัวเก่าๆเนี่ย เคยคิดจะขายไหมครับ
มันชอบอะครับกลายเป็นว่าพอเห็น speed vintage แล้วมันสวยนะ
อืม ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเรา อยากกลายเป็นว่า จากตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยคนที่ขายให้ผมเนี่ย แกบอกว่าอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะพังเพราะว่านาฬิกาอายุเยอะแล้วกลายว่าเรือนเนี้ยผมใส่ออกงานค่อนข้างบ่อย
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานงานที่เป็นทางการนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งบางครั้ง ก็ใส่ใน daily use ก็มีแต่ก็คือโอเคละว่านาฬิกามันเก่าละเราก็อาจจะต้องระวัง
สรุปแล้วคุณก็ได้มาจากคนที่ผมรู้ว่าใครใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับพี่
<laughs> แหมตำนานคนนี้เขาเยอะเหลือเกินนะตอนคนนี้เป็นใครเดี๋ยวว่างๆผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็สนุกสนานนะคุณวสันต์นี่แก ช่วงที่แกขยันเนี่ยเราคุยเรื่องนาฬิกากันทุกวันคุยกันจนดึกดื่นเที่ยงคืนนะตอนนั้นแกยังเป็นหนุ่มโสดอยู่นะคุยได้ตลอดพอแกเริ่มแต่งงานเนี่ยผมกลับรู้สึกเหมือนเพื่อนหายไปคนหนึ่งเพราะแก
ใช่
ดูแลบ้านนะฮะดูแลลูกดูแลภรรยานะฮะก็เราก็คุยกันน้อยลงแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่นะครับงั้นวันนี้ผมก็มีความรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาเยี่ยมเยียน
ยินดีครับพี่
ก็ ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ วงการนักสะสมโอเมก้าก็ต้องตื่นตะลึงอีกทีเพราะแกกลับมาแล้วนะฮะแกกลับสู่ยุทธจักร ก็ขอแย่งนาฬิกากันแล้วกันนะครับเพราะ Limited Edition ในประเทศไทยเนี่ยจะเข้าไม่ค่อยเยอะ โดยเฉพาะ Speedmaster เนี่ย ดังนั้นถ้า collector ด้านนี้ยิ่งเยอะก็แปลว่าเราก็ต้องแย่งของกัน
ใช่เห็นด้วย
<laughs> ครับผมก็ในนี้ก็มีตัวทองนะฮะ
ในนี้มีทองแล้วก็มีเรือนหนึ่งที่ผมว่าน้อยคนที่จะมีนะที่จะมีครอบครองในเนี้ยมากมากมากกว่าหนึ่งเรือนที่หลายๆคนไม่น่าจะเคยเห็น
ครับ ใช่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 อันนั้นผมก็เห็นด้วยครับ
น้อยน้อยคน ใช่มีในเนี้ยมีอยู่ประมาณ 3-4 เรือนละ
อย่างตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ตัวนี้มันเป็น code name อะครับ HPSIA หรือ
ครับ
Solar Impulse Gen 1 นะรู้สึกเป็น
Solar Impulse ครับ
Gen 1
คือ Solar Impulse ไม่รู้เพื่อนๆเคยติดตามโครงการของ Omega ไหมฮะเขาจะมี
เครื่องบินโซลาร์เซลล์
เครื่องบิน โซลาร์เซลล์
ที่ใช้ test บินไปโดยที่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
ใช่ใช่เขาบินรอบโลกมาแล้ว
แล้วก็บินรอบโลกใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เขาบินช้ามาก ดังนั้นก็ใช้เวลาหลายวันทีเดียว
โหนานนานนานมากใช่ครับเกิน80
นานเป็นเดือนเนาะ
วันแน่นอน
ครับดังนั้นมันก็กลายเป็นว่าเขาก็ทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนกับเป็นตัวสปอนเซอร์แล้วก็เป็นตัวที่ระลึก
อ่า
นะครับแล้วที่สำคัญคือตัวนี้สมัยก่อนเป็นของผม <laughs> แหมแล้วผมก็ขายให้กับคุณอ๋อง นะครับ
ใช่
บางตัวก็สมัยก่อนเป็นของคุณอ๋องแล้วใครก็ขายมาให้ผม
ก็ขายคืนพี่ไป
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ก็อย่างที่บอกฮะสมัยก่อนเราก็สนุกสนานกันเวลาที่งบเริ่มหมดแล้วเริ่มมีตัวใหม่ๆมาบางทีเราก็ต้องหาทางออกนะฮะแล้วนั่นก็เป็นทางออกที่เราสมัยก่อนเราก็ใช้กัน
ใช่
นะครับ
ครับ
นั้นตอนนี้เราก็เห็นอย่างนี้เนี่ยก็มีสนุปปี้อยู่2ตัวแล้วนะครับ
มีสนุปปี้2ตัวใช่
จริงๆ Gen 2
Gen 2ตอนนั้นพอดีจังหวะหลายๆอย่างทำให้ ไม่พร้อมที่จะซื้อ แล้วก็
พลาด
ใช่แล้วก็เป็นยุคที่โอเมก้าเริ่ม ยังไงอะเริ่มราคาสูงขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเราเล่นมานานระดับหนึ่งละทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมราคามันเริ่ม up ขึ้นคือเริ่มก้าวกระโดดใช่เราก็เลยยังรู้สึกว่าเอองั้นผมขอชะลอไว้ก่อนดีกว่ากลายเป็นว่า
มันไม่ชิน มันไม่ชิน
ก้าวนั้นผิด ก้าวนั้นผมพลาดตกน้ำไป
ตกน้ำ ก็ตอนนี้จะซื้อคืนก็หาไม่ได้
ก็ไม่ไหวแล้วหายากด้วย
หายากมาก
หายากมาก
นะครับ ก็วันนี้ก็สนุกสนุกนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรายการยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใน5 Collector เนี่ย คุณอ๋องเป็น Collector ท่านที่3แล้วก็ตามที่เราคุยกันในแต่ละคลิปเนี่ยทุกๆคลิปเราก็จะมีแจกของพรีเมียมจาก Omega Thailand นะครับก็คุณอ๋องคิดว่ากติกาคลิปนี้เราจะแจกของรางวัลยังไงดีครับ
แจกยังไงดีล่ะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปไหมพี่
ก็
ปุ๊กเก่าไปไหม
ไม่เก่าฮะ แต่คุณต้องเป็นคนอ่านนะ เพราะถ้า เรา collector ท่านที่1ก็คอมเมนต์ใต้คลิป collector ท่านที่2ก็คอมเมนต์ใต้คลิป
เพราะว่า
คือพอมันเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ไว้ก่อนว่า
ก็
เราจะคัดเลือก ท่านที่เขียนได้ โดนใจ collector ที่สุดนะครับตอนแรก
โดนใจ
collector ท่านแรกอาจารย์ตุ้ยบอกให้ผมเป็นคนคัดเลือกแต่ผมก็คิดว่ามันไม่แฟร์เพราะว่า ในเมื่อ อาจารย์ตุ้ยเป็นแขกรับเชิญผมก็ให้อาจารย์ตุ้ยเป็นคนอ่านแล้วชอบคนไหนที่สุดก็คัดมานะครับจะได้เป็นกลางดังนั้นแต่ละคลิปก็
อืม
collector แต่ละท่านก็จะเป็นคนเลือกวิธีการนะครับซึ่งผมก็อาจจะมีข่าวดีหลังจากนี้ผมกำลังคิดว่า จะแจกจ่ายของรางวัลยังไงแล้วผมอาจจะมีรางวัลพิเศษนะครับให้สำหรับคนที่เข้ามา participate นะครับมาร่วม ตอบคำถามผมคิดว่าอาจจะจัดเป็นปาร์ตี้ย่อยๆหรือ อาจจะเปิดเป็น museum นะฮะให้เยี่ยมชมเป็นกลุ่มแรกๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดอยู่นะครับตอนนี้ที่กังวลมีอยู่แค่จุดเดียวก็คือเรื่อง โควิดนี่แหละครับคือถ้าไม่มีโควิดมันคงจะทำอะไรได้มากกว่านี้
ก็จะง่ายกว่านี้
นะ
ใช่
ก็ คุณวสันต์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ฝากให้แล้วครับก็ ก็จริงๆโอเมก้าเป็น คือนั้นเป็นนาฬิกาที่ ผมว่ามันใส่ได้ทุกวันนะ
อืม
ใช้ได้ตลอด
ครับ
แล้วก็เข้ากับ ทุกทุกทุกๆการแต่งตัว
อืม
เพราะถามว่าคอลเลกชันเขาเยอะไหมเยอะ
เยอะ
แล้วก็มีหลากหลาย
อืม
หลายวัสดุและหลังๆเนี่ยเทคโนโลยีดีมาก
ครับ
คือเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นอะไรที่ ก็เซอร์ไพรส์นะที่เขาคิดคือเขาจะมีอินโนเวชันแปลกๆครับคิดออกมาอย่างเรือนอย่างตัวเรือนที่เป็นเซรามิกอย่างเงี้ยก็น่าจะเจ้าแรกๆในโลกนะที่ทำ
ที่ทำแล้วออกมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ใช้จริงๆหรืออย่าง liquid metal
ครับ
ซึ่งเราไม่เคยคิดหรอกว่า สามารถเอาโลหะเหลวๆเนี่ยมาทำเป็น marker เป็น index ในขอบนาฬิกาได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ครับ
เขาก็มี innovation ที่ดี ซึ่งในบรรดาคู่แข่ง มันไม่ค่อยมีใครทำ
ครับ
ใช่ไหมครับ innovation แบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ครับ
collection เดิมซีรีส์เดิมเปลี่ยนหน้าตานิดนึงแค่นั้น
ก่อนเพื่อนๆจะสังเกตว่า collector แต่ละท่านเนี่ยถ้าพูดถึงจุดนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันหมดก็คือที่เราสะสมโอเมก้าเนี่ย เราไม่ใช่สะสมตามแฟชั่นนะฮะคือ
มันเป็น passion อะ
collector ก็สวย นะแล้วก็เขา ด้วยเวลาที่เปลี่ยนไปราคาที่เพิ่มขึ้นเขาก็มีการเพิ่มตัวนู้นตัวนี้เข้ามาก็ทำให้นาฬิกาโอเมก้าแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากขึ้นมากขึ้น
แล้วแต่ละเรือนก็มีประวัติศาสตร์มีกิมมิคมีอะไรเป็นของตัวเอง
ใช่ใช่
ซึ่งมันจะไม่ค่อยซ้ำกัน
ใช่ใช่
อย่างเช่นสนุปปี้ตัวปัจจุบันเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่มีใครเคยคิดว่ามันจะมีกิมมิคอยู่ข้างหลัง
อืม
ซึ่งผมให้ใครดูก็ขนาดแม่ผมเอง ก็ยังบอกมันมียานอวกาศบินเข้ามาได้ด้วยอ่ะ บอกมันเข้าใจทำนะ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจ
ครับผม นั้นเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรก็ขอบคุณคุณวสันต์นะครับ
ครับพี่
ก็โอกาสหน้าเราคงได้ ผมคงอาจจะได้เชิญคุณวสันต์ไปเจอกันแล้วถ้าเรามีจัดปาร์ตี้เนี่ยคุณวสันต์ต้องไปด้วยอย่างแน่นอนเนาะ
ครับผมจะพยายามไม่พลาดครับ
งั้นคลิปนี้เราก็แค่นี้ก่อนขอสวัสดีกับทุกคนนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ